ปัจจุบันสวัสดีวันที่เคยวันนี้ก็มารีวิวเบียร์เออเบียร์พ่อมดนะคะ เป็นแบบยังไงของพ่อมดค่ะ เราจะมาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ น่าก็จะเป็นนี้มีวิธีทำมีสี่ขั้นตอนนะคะ นี่ อันนี้เราก็แกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อการไม่เสียเวลา อียา อุ้ยเราได้ลายนี้อะลายมันจะมีลายให้เลือกด้วยนะคะนี่ มีสี่ลายให้เลือก เราได้ลายเอ่อพ่อมดค่ะ เราได้ลายพ่อพ่อมดนะ นี่ ก็จะมีผงแค่ ผงเดียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย โอเคตอน <laughs> ก่อนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำให้มันเต็มตรง ร้อยหนึ่งนะคะเนี่ย ตรงขีดร้อย นะ ตรงขีดร้อยเราก็ไม่ต้องสนใจหมาเนาะ โอเค ใส่เข้าไปให้ถึงขีดร้อย ไอ้เราจะใช้น้ำเย็นนะ สามารถที่ใช้น้ำอะไรได้เพราะว่า เออบ้านมีแต่น้ำเย็นอะ โอเค ถึงขีดร้อยแล้วนะคะ ขีดร้อยแล้วนี่ ทีนี้ต่อมาเราก็ ใส่ผงไอ้เข้าไปแล้ว เรากลัวหกก็ ก็เอาถ่านมานะคะ ไม่งั้นมันจะ มันเป็นฟองฟู่ค่ะ ขออภัยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงหมา อุ้ย มันมีเม็ด หืม กลิ่น ดูดิ มันมีเม็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กลิ่นมันจะเป็นยังไงอะ มันขนมอะไรสักอย่างอะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย อย่า เอ้ย แล้วก็ยังไงต่อ วันนี้ไง มันก็จะ ฟูขึ้นมา อ๋อ มันยังไม่ฟู เขย่าเขย่าล่ะ เอามามีอะไรคนไหม เอานี่ไง เอาซ่อมก็ได้ อ่ะ คนคนคน อุ้ย มาแล้ว อุ้ย มาแล้วดูดิ ฟองขึ้นมาแล้วมี วาย อุ้ย อย่าล้น ไม่ เตรียมตัวภูเขาไฟระเบิด นายแบบ หืม ดูดิ ฟองแบบ เออ นี่ดูสิฟอง ทีนี้เราก็ ไปใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ เพื่อให้มันสดชื่นนะคะ เราไปใส่กันดีกว่า ค่ะน้ำแข็งอ่ะขอแนะนำนะคะว่าต้องใช้สองก้อนถ้าใช้ถ้าใช้หลายๆก้อนมันจะเกิดอะไรไม่รู้นะ อู้ไปแล้วอุ้ย ไหลลงมา สดชื่นเลย เราจะมาลองชิมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง อืม มันรู้สึก รสอะไรเนี่ยอันนึง รสอะไรเนี่ย เปรี้ยว เป็นเป็นเป็นแบบเปรี้ยวๆมากเลย ผงอ่ะ อืม เหนียวไม่ละ อร่อยมากเลยค่ะ อืม ยำดับ เราอยากอร่อยคนเดียวเราก็ต้องลองให้หมากินด้วยดีกว่า ว่ามันจะอร่อยตามไหม เราจะใช้ไอ้นี่นะ ตักมันขึ้นมาโดยใช้ ส้อม อันนี้ก็จะมากินต่ออยู่นะ อย่าอร่อยคนเดียวต้องให้หมาชิมด้วยฟองอ่ะ เดี๋ยวจ้า อืม ฟองมันแบบยังไงล่ะฟองมันเปรี้ยวๆแต่น้ำมันอร่อยมากเลย แต่ลองให้หมากินดูนะคะ หมาค่ะ เห็นไหมให้หมากินดู กิน กินนะลูก มันไม่กินเลยมันรู้ว่านี่มันโอ้โหอุตส่าห์อันนี้เลยนะเนี่ย กินเสยแต่ว่าในน้ำนี่มันอร่อยมากเลยมันจะเหมือนอะไร อร่อย เราไปหาซื้อกันได้นะคะ ดูแถว ไอ้ร้านขนมนอกอะไรล่ะ เซ็นทรัลพารากอนเดอะมอลล์นะคะน่ามีอยู่นะ อืม เรามาเรามาชิมดู อาจจะไม่ได้รสเหมือนกันก็ได้นะหรือว่ารสเดียวกัน ก็ไม่รู้ก็แค่นี้ค่ะก็ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดเลยชอบมากๆกดก็ subscribe ใต้คลิปนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพลอยมิใช่นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ